น้องน่ารักจริง
เหมือนแบบ จริงๆเราไม่ต้องพูดอะไรครับปล่อยน้องๆเขายืนแค่นี้พวกเรา
ทุกคนมีความสุขแล้ว อ่ะเดี๋ยวให้น้องๆได้ทักทายทุกคนครับแนะนำตัวทักทายทุกคนได้เลยนะครับเชิญเลย
แนะนำตัวดิ
สวัสดีค่ะฟรีน srchafreenนะคะ
สวัสดีค่ะเบกกี้อัมสตรองนะคะ
สวยไหมครับ เมื่อกี้คือสวยแบบตะโกนใช่ไหมฮะ
สวยครับ
ไม่ได้พูดว่าสวยแบบตะโกนแต่ว่าตะโกนคำว่าสวยออกมาเลยโอเคเป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับขอบคุณมากน้องๆดีใจที่ได้ร่วมงานกันในวันนี้นะ
เห็นด้วยครับเห็นด้วยครับผมเห็นด้วยครับผมเห็นด้วย
เบาๆหน่อยคุณแชมป์เบาๆหน่อยคุณแชมป์
ครับผม
เข้าเรื่องกันเพราะว่าที่น้องๆมาในวันนี้น้องๆก็ตื่นเต้นนอกจากจะเจอกับทุกคนแล้วตื่นเต้นที่ได้รับชมกันกับ The Marvel ใช่แล้วเห็นว่าเป็นแฟนๆของ
กับภาพยนตร์ด้วย
The Marvel เลยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะก็ติดตามมาเวลแบบว่าหลายๆเอ่อทุกๆเรื่องเลยใช่ใช่แล้วก็พอมาเรื่อง
หรอ
The Marvel อันนี้ก็คือตื่นเต้นมากเพราะว่าหนูดูเอ่อกัปตันมาเวลตั้งแต่ตอนโน้นนะคะแล้วตอนนี้ก็คือเหมือนรวมตัวตัวแม่เลยทั้งทั้งสามคนใช่ไหมคะก็ตื่นเต้นมากๆ
อ่าฮะ ใช่ ใช่แล้วคือกัปตัน Marvel คืออยู่ในจอยักษ์มาแล้ว
ใช่
แต่อีกสองซูเปอร์ฮีโร่นี่จะเป็นครั้งแรกที่อยู่บนจอยักษ์
ถูกต้องครับผม
แล้วก็เป็นการโคจรมาเจอกัน
อ่านี่เป็นแบบการรวมทีมที่แฟนๆเนี่ยรอคอยกัน
เออ
เป็นส่วนผสมที่คาดไม่ถึง
ใช่ครับผม
อ่า
เบกกี้บ้าง
เบกกี้ครับ
ตื่นเต้นมากๆเหมือนกันค่ะ แต่ครั้งนี้คือตื่นเต้นกับเอ่อ character ของมอนิก้า
แรมโบ
มอนิก้าแรมโบใช่
เออ
คือในภาคที่แล้วอะเขาจะมีความ conflict กันกับ Captain Marvel ใช่ไหมคะ ก็อยากรู้ว่าในครั้งนี้ที่ต้องอยู่ทีมเดียวกันอะจะเป็นยังไง
อ่
ใช
เออจริง
า
่
เพราะว่าน่าสนใจอย่างหนึ่งก็คือแม่ของโมนิก้าเนี่ย
เออ
เขาเป็นเพื่อนสนิทของแคโรลแดนเวอร์หรือกัปตันมาเวลมาก่อน
อ่า
อ่าแต่ด้วยความที่อยู่ๆกัปตันมาเวลก็หายไปปกป้องจักรวาลในกาแล็กซี่อันไกลโพ้น
เออ
ไม่ได้กลับมาดูแลโลก
ครับ
พอแบบหายนะของแธนอสนะครับก็ทำให้แม่ของเธอจากไป
เออ
การกลับมาเจอครั้งนี้ก็เลยเป็น dynamic ที่เรียกได้ว่าน่าสนใจมาก
อาจจะไม่ค่อยกินเส้นกันเท่าไหร่อย่างเงี้ยหรอคิดว่า
อ่าไม่กินเส้นแน่นอนงานนี้
เอาล่ะก็ต้องดูว่าจะทะเลาะอะไรกันยังไงบ้างนะ
ถูกต้อง
โอเคโอเคอ่ะพี่แชมป์ไม่ได้อยากจะถามถามเลย
โอ้ย แอบถามนิดนึงฮะ แอบลุ้นกับฉากหลังเครดิตไหมอ่า
เออ อ๋อเพราะทุกทีจะต้องมีฉากหลัง
ถามนิดนึง ใช่เราที่ผ่านมาเราเป็นกี่คนเราเป็นหนึ่งในนั้นไหมคนที่แบบนั่งแบบรอดูเครดิตหนังจนจบเพื่อรอดู
เออ
เป็น
ฉากแป๊บเดียวปุ๊บปุ๊บ
ใช่
อ่า
เป็นหนูหนูอยากรู้ว่าแบบเอ๊ะกิมมิคข้างหลังอ่ะมันจะมีอะไรให้เราดูบ้าง <laughs> ก็ต้องนั่งรอแล้วก็แโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวพอตอน
เออ เออ
เออ
ต่อไปเจอเลย
มันต้องมีอยู่แล้วแป๊บหนึ่งที่เรารอดูกั่
ใช
อ่
น
ใช่
ใช่ใช่
าเพราะว่าผมแอบเห็นข่าวมาเขาบอกว่าตอนท้ายอ่ะจะมีใครก็ไม่รู้คนหนึ่งที่ทุกคนรู้จักโผล่มาให้ทุกคนทึ่งกัน
อ้าว
ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่าอันนี้ได้ยินมาได้ยินมา
อันนี้ อันนี้คุณ spoil หรือเปล่าครับเนี่ย
ได้ยินมายังยังยัง
อ๋อได้ยินมาลอยๆนะ
ยังไม่รู้จริงหรือเปล่า
แต่ก็แอบเชื่อถือได้อยู่
อ๋อ
ใช
เขาแช่มป์ just do it นะฮะเออเออ
อ่าแต่ที่น่าสนใจกว่าก็คือ เนี่ยยืนกันอยู่แค่สองคนนะแต่หนังเรื่องนี้เขามีกันสามคนใช่ไหม
อืม สามซูเปอร์ฮีโร่เออ
เออดังนั้นถ้าสมมติพวกเราเนี่ยมีพลัง cosmic ขึ้นมาแล้วต้องสลับร่างย้ายตำแหน่งเหมือนในหนังเนี่ย ต้องต้องเพิ่มอีก plus one อีกหนึ่งคนครับอยากได้ใครมาร่วมทีม
เออเออดีดี
ใครดีใครดี
เออดี
ใครดี
อ่า เอาเอา เอา เอาเอาฟัฟฟี่แล้วกันค่ะน้องหมาที่บ้าน
อ๋อ
เอาหมาที่บ้าน
ใช่
ทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
รู้สึกว่าถ้าสมมติว่าวันไหนที่หนูอยากเออ cosmic ใช่ไหมคะหนูอยากกลับบ้านเลยหนูก็ให้ฟัฟฟี่มาเป็นหนูหนูไปเป็นฟัฟฟี่แทน
เอาคอฟฟี่ก็ไปนู่นเลยใช่ไหม
ใช่
เราจะกลับไปหาใครกันแน่
กลับไปกลับไปหาเออแม่ที่บ้านค่ะ
โอ้โห
เฮ้ยดีมากเป็นการแก้ปัญหารถติด
ใช
ครับผม
สำหรับชาวกรุงได้ดีมากนะ
่
แล้วก็คือจะฝากน้องไว้กับเบกกี้นะฮะย้ายมาแล้วฝากเพื่อเลี้ยงหมาโอ้โหฉลาดฉลาด
เออ เออดีมากดีมากเป็นไอเดียที่ดี
ครับผม ไอเดียที่สุดยอดมาก
เป็นดีมาก
เออเบคเหรอ มันว่างเนาะ Captain Marvel ค่ะเพราะเราจะได้แบบไปสำรวจโลกอื่นๆใช่เราได้ไปแบบ
โอเค อ่า
เราอยากไปไหนก็ไปได้ไปดูโลกอื่นๆใช่
ครับผม
ค่ะ
อ่า
โอ้ยดีแล้วครับไม่งั้นจะเป็นหมามาอยู่ด้วยกันสองตัวนะฮะคนมาอยู่ด้วยกันหมดเลยนะฮะ
อ่าจริงจริงนะครับอ่าแต่ว่าดีเพราะว่าก็มีซูเปอร์ฮีโร่อยู่ด้วย
อ่า
เผื่อมีปัญหาอะไรบนโลกใบนี้ก็ช่วยกู้โลกได้เลย
ถูกต้องครับผม
เมื่อกี้ตอบมาดีว่าด้วยเรื่องของฮีโร่
อืม
วันนี้เรามีฮีโร่ชาวไทยที่มาร่วมงานด้วย
เออรู้เปล่าประเทศไทยเรามีฮีโร่เหมือนกัน
อ้าวรู้กันอยู่แล้วนะทุกคนรู้จักดีเขาเป็นแชมป์ฮะ
ผมไหม
ไม่ใช่แชมป์ Just Do It ฮะ <laughs> แต่ว่าแชมป์เทควันโดระดับโลก
โอ้โหไม่กล้าเทียบแล้วนะ
ได้ ได้เหรียญทองมามากมายแล้วก็ล่าสุดก็เพิ่งได้เหรียญทองเอเชียนเกมมาด้วย
โอ้โห
ที่ประเทศจีนนะฮะ
สดสดร้อนร้อน
ถูกต้องต้อนรับกันเลยนะครับกับน้องเทนนิสมาแล้ว
เทควันโดทีมชาติไทยเจ้าของเหรียญทอง
พอถึงครั้งนี้เมื่อกี้ได้ซาวเสียงดีเหมือนกันนะเนี่ย
เออ
เอ อ น้องเทนนิสนะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
น้องเทนนิสทักทายทุกคนอยู่ที่นี่แล้วก็ที่รับชมผ่านทางไลฟ์หน่อยครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ เทนนิสพานิพักษ์วงศ์พัฒนกิจค่ะ เล่นเทควันโดค่ะ
เอ
เอ
อเชื่อว่าน่าจะโดนแซวในเรื่องนี้บ่อย
อ ต้องครับผม
<laughs> ถูกต้อง
แต่ว่ามายืนอยู่ตรงนี้อย่างนี้แล้วเนี่ยเดาว่า
การฝึกซ้อมแล้วก็ ฝึกฝนอย่างหนักค่ะรวมไปถึงกำลังใจจากคนไทยทุกคนที่ส่งมาให้ทุกครั้งที่ไปแข่งเลยค่ะ ก็รู้สึกขอบคุณทุกคนมากๆค่ะ
โอ้โหขอเสียงปรบมือนิดนึงให้กับฮีโร่สาวของเราหน่อยครับ
สุดยอด ใช่ เอาไหนๆอยู่กับน้องเทนนิสแล้วนะครับอยากให้ได้แชร์เป็นแรงบันดาลใจนะให้กับน้องๆหลายๆคนที่ดูอยู่แล้วแบบเฮ้ยอยากจะทำตามความฝันไม่ว่าฝันนั้นมันคืออะไรอ่ะแต่ตอนนี้มันอาจจะดูไกลตัวแต่ว่าถ้าลงมือทำแล้วสามารถทำได้แต่ว่าก่อนอื่นเห็นว่ามีเซอร์ไพรส์พิเศษมาให้ทุกคนได้ดูโดยเฉพาะฟรีนแล้วก็เบกกี้ด้วยถูกไหมฮะ
อืม อ่ะ อืม
ไหนเอาเซอร์ไพรส์มาให้ดูเลย
เขาใส่ชุดเขาใส่ชุดสีทองส่วนเรา มีอะไรสีทองมาไหมครับ
อ๋อ มีเหรียญทองเอเชียนเกมมา
ต้องอย่างนี้
ขอขอดูนิดนึงได้ไหมครับ ไม่ไม่เคยรู้สึกเข้าใกล้ชื่อแชมป์ขนาดนี้มาก่อน
นั่นสิ
ฮะ ไปยากเลยพวกเราตอนนี้
ใช่เป็นไงฟรีน
ว้าว
เคยเคย
<laughs> อยากอยากถามพี่เขาหนักไหมคะ
หนักไหมคะใช่ไหมหมายถึงการซ้อมหรือว่าเหรียญที่อยู่กับคอ
หนักไหม
ค่ะก็เหรียญมีน้ำหนักประมาณ หกถึงเจ็ด ขีดเลยค่ะ ก็หนักมากๆ แต่ก็รู้สึกภูมิใจแล้วก็ยินดีที่จะคล้องมันไว้ค่ะ
เนาะ หกเจ็ดขีดน้ำหนักของเหรียญทองนี้คงไม่เทียบกับ น้ำหนักของความการซ้อมอะเนาะ
ใช่ค่ะเหมือน
ความหนักของการซ้อมเนาะ
ใส่ทุกความพยายามเสียน้ำตาเสียเหงื่อเพื่อเหรียญเหรียญนี้ค่ะก็รู้สึกภูมิใจในตัวเองที่สามารถนำเหรียญทองกลับมาให้คนไทยมากๆ
โอ้โห
เพราะเหรียญนี้เป็นเหมือนเหรียญดราม่าที่คนไทยช่วยกันส่งกำลังใจไปเชียร์ที่จีนเลยค่ะ
อะไรนะยี่สิบสามศูนย์เหรอตอนนั้นใช่ไหม
ใช่ค่ะตอนนั้นโดนประเทศจีนนำไปศูนย์ต่อยี่สิบสามแล้วก็ทุกคน
อ๋อ
ไม่ยอมแพ้ทุกคนพยายามส่งเสียงเชียร์ทั้งคนทั้งบ้านก็บอกว่าที่ทุบทีวีจะพังอยู่แล้ว
โอ้ยสุดยอดสุดยอด
ก็ รู้สึกถึงกำลังใจจากทุกคนมากๆ
ใช่เชื่อว่าเบกกี้กับฟรีนก็เชียร์อยู่ตอนนั้นเลยโอกาสที่ดีแล้วของน้องๆสัมผัสซะหน่อย
อืม
ได้เลยค่ะจับได้เลยค่ะ
สัมผัสซะหน่อยโกลเดลนี้
หนักจริงไหมหนักจริงไหมอยากรู้ครับ
จังหวะนี้ต้อง
แอบ
นี่ค่ะ
สัมผัสซะหน่อยแล้วครับนี่
พัก
หนักนะหนักนะหนักเนาะ โอ้โห เนาะ เฮ้ยผมว่านี่มันไม่ได้มีโอกาสแบบนี้บ่อยเนาะได้อยู่ใกล้แบบเหรียญทองขนาดนี้แล้วมาจากมือคนไทย
นี่คือการการันตีว่าเป็นแบบผลงานระดับโลก
ใช่ครับใช่
มันไม่ใช่ทุกคนจะมีสิ่งนี้ได้
ใช่แล้วอ่ะเทนนิสครับอยากจะฝากอะไรถึงทุกคนที่ตามความฝันอยู่เชิญเลย
อ่าลุยครับ
ค่ะสำหรับทุกคนที่กำลังทำตามความฝันของตัวเองค่ะ ก็อยากจะขอส่งกำลังใจแล้วก็ส่งพลังให้กับทุกคนเลยเลยนะคะ ในการต่อสู้ทุกความฝันเลยค่ะ อย่างตอนหนูหนูใช้เวลา สิบเก้า ปีในการมายืนในจุดนี้ค่ะ ตอนนั้นก็ เรียกได้ว่าแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย แต่ในความไม่ยอมแพ้ของตัวหนู แล้วก็ทุกคนที่ส่งมาให้ค่ะ ก็เชื่อว่าทุกคน ก็อย่ายอมแพ้ต่อตัวเองแล้วก็ต่ออุปสรรคนะคะ ลุยสู้ต่อไปค่ะ เป็นกำลังใจให้เช่นกันค่ะ
สุดยอด เอาล่ะ เดินทางมาถึงช่วงท้ายของเราทั้งสามแล้ว อยากให้ฝากกับ
ครับผม
The Marvels นะครับ
ชวนทุกคนไปดูหนังในโรงภาพยนตร์หน่อยครับ
ใช่แล้ว ใช่แล้ว เริ่มที่เทนนิสก่อนเลยเชิญครับ
ค่ะ ฝากทุกคนนะคะมาดูหนัง The Marvel กันเยอะๆด้วยนะคะ เป็นการรวมตัวของสามสาวสุดแกร่งเลยค่ะ อย่างพวกเราก็ตั้งหน้าตั้งตารอมากๆค่ะ ก็ซื้อตั๋วล่วงหน้าได้แล้วในวันนี้นะคะ ก็มารับชมพร้อมกันค่ะในวันที่ แปด พฤศจิกายนค่ะ ถ้าดูช้าเนี่ยระวังโดน spoil นะคะ
ถูกต้องครับผม
เอ่อเทนนิสครับ ตอบเก่งจนอีกสองคนไม่เหลืออะไรจะพูดแล้วฮะ
ถูกต้องครับ
โอ้โห ตอบครบถ้วนมากสุดยอด
เล่นล็อกไลน์ครบหมดแล้วอ่ะ
อันนี้คือชม อันนี้คือชมฟรีบอกว่าพี่แบบพูดพูดตรงกับสิ่งที่หนูคิดไว้เลย
เก่งมากเก่งมาก
อ่าอ่าได้ครับ
ก็อ๋อฝากเดี๋ยว
พูดเหมือนกันได้เออ
อ๋อใช่พูดเหมือนพี่เขา
เราจะบอกว่ารู้ใครแม่นกว่าใครเอาไม่ใช่
ได้ได้
ก็เดี๋ยวอยากอยากให้ทุกคนมารอชม The Marvels พร้อมกันนะคะ ก็อยากบอกว่าเอ่อเตรียมตัวรอรับมุกตลกตามสไตล์ Marvel แล้วก็แอคชั่นจัดเต็มแน่นอนค่ะ ซื้อตั๋วออนไลน์ได้แล้วนะคะ แล้วก็รับชมพร้อมกันวันที่ แปด พฤศจิกายนนี้นะคะ ในโรงภาพยนตร์เท่านั้นค่ะ
ครับขอบคุณครับ
เบกกี้ครับผม ยากที่สุดแล้วครับตอนนี้
งั้นหนูเอาเป็นภาษาอังกฤษละกัน
อ้าวบอกเป็นภาษาอังกฤษกันเลย Let's go baby
Yeah, so the Marvel is now Marvels is now out, and um, I am so excited to see this one because I want to see how the conflict, the action, everything, and you can watch it at eighth of November, but you can buy the tickets now. Don't miss out.
ห้ามพลาดชมนะครับแปดพฤศจิกายนในโรงภาพยนตร์ครับ
ใช่แล้วนะครับ ก็ติดตามกันได้นะครับ แล้วก็ อะไรนะ แปลด้วยใช่ไหมฮะเอ่อพูดคล้ายๆสิ่งที่บอกมาเมื่อกี้เลยครับ บอกว่าครับผมก็แปดพฤศจิกายนนี้จองตั๋วได้ก่อนได้ด้วยนะครับ
อ่า
แล้วก็เธอรอคอยมากๆกับภาคนี้เป็นพิเศษเลยนะ
ถูกต้องครับผม
ขอบคุณมากๆนะครับผมแล้วก็จะติดตามผลงานของสามคนต่อไปนะครับ
ครับ
ขอบคุณมากครับขอเสียงปรบมือกับน้องเทนนิสนะครับฟรีนและก็เบกกี้